สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน เช้าๆ มาดูน้องแมวค่ะ น้องแมวกินหญ้า น้องแมวเล่นตามอัธยาศัยค่ะ ดูกลุ่มนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดูกลุ่มนี้ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะวันนี้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าเสือทองกับพี่ทองสี่พันค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ตอนเช้าๆ มาดูน้องแมวนะคะ น้องแมวกินหญ้า น้องแมวเล่นตามอัธยาศัยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ นี่ ไปเจอน้ำหรือเปล่า น่าจะไปเจอน้ำ ยึกยักยึกยักอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกๆ ท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจ มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เป็นน้องแมวสวยๆ ตอนเช้าๆ ค่ะ มาดูน้องแมวกัน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ